สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาแกะกล่องนะครับ อันนี้เราไม่รู้ว่า กล่องใครเครื่องใครนะครับ ส่งมาจากไหนครับเนี่ยนะครับ อันนี้ส่งมาจาก บางพึ่งนะครับ พระประแดงสมุทรปราการนะครับเดี๋ยวเราจะลองแกะดูนะครับ ว่าเป็นเครื่องรุ่นอะไรนะครับ อาการเสียคืออะไรนะครับ อันนี้เป็น iPhone X สีขาวนะครับ นะฮะ เดี๋ยวน็อตที่ตูดยังมีอยู่เดี๋ยวผมจะแกะดูก่อนนะครับเบื้องต้นเป็นอะไรนะฮะ น็อตมีตัวเดียวนะครับน็อตที่ก้นมีตัวเดียวนะครับตัวนี้ที่ส่งมาจากบางพึ่งสมุทรปรา พระประแดงนะครับ อ๋อสองตัวนี่ครับ มีลึกๆตัว น่าจะคนละรุ่นกันนะครับ แกะดูแป๊บนะครับ เครื่องเคยซ่อมมาหรือยังนะครับ อันนี้จอ เป็นจอเทียมมานะครับ น่าจะเคยตกน้ำมานะ แต่ภาพ โดนน้ำกังมาเลยเดี๋ยวผมลองเช็คเบื้องต้นให้ก่อนว่า เบื้องต้นน่าจะเป็นที่อะไรแล้วเดี๋ยวจะแจ้งราคาซ่อมอีกทีนะฮะว่า ค่าซ่อมจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็ เป็นที่อะไรบ้างนะครับ จับให้ดูก่อน น็อตนี่ไม่มีมาหนึ่งตัวนะครับตรงนี้ นี่นะฮะ ตรงนี้ไม่มีน็อตมานะครับ เดี๋ยวดูนะฮะ เห็นไหมครับน็อตตรงนี้ไม่มีมาตัวหนึ่งนอกนั้นขันลงหมดแล้วนะครับ อันนี้น่าจะตกน้ำมานะครับ ตกน้ำถามว่าซ่อมยากไหมไม่บางตัวไม่ได้ยากนะครับ อย่าไปตกกระใจนะครับ <laughs> ว่าเครื่องเราตกน้ำบางตัวซ่อมง่ายกว่าเครื่องอยู่ๆระดับอีกนะครับ แล้วจับ power supply ก่อนว่า จ่ายไฟจากแรงจัง จ่ายไฟจากแรงจ่ายไฟของผมก่อนว่าเครื่องสถานะเป็นไงครับ นะอันนี้กินก่อนออนนะครับ ถ้าแบบนี้เขาเรียกว่าเครื่องกินก่อนออนนะฮะ เนี่ย กินก่อนออนอยู่ที่ 0.08 นะครับ เดี๋ยวลองกดสวิตช์ดูครับ ไม่ไปไหนเลยนะครับ อันนี้ กดสวิตช์ก็ไม่ตอบสนองใดๆทั้งสิ้นนะฮะตัวนี้ เดี๋ยวเราจะทำการลอง on สวิตช์ ตรงดูนะครับว่า on สวิตช์ตรงได้ไหมนะครับ จะได้รู้ เบื้องต้นว่าเราจะต้องซ่อมอะไรนะครับ เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับตกน้ำมาจริงๆนะ ผมไม่ตกน้ำในเครื่องซ่อมมาแล้วครับ ตัวนี้น่าจะเป็นงานแก้นะครับ แต่ไม่รู้ของใครนะครับ รอยซ่อมมานะครับ ตัวนี้นะ เครื่องกินก่อนออนมานะครับ เดี๋ยวผมจะแกะบอร์ดออกมาให้ดูเลยนะครับว่า สภาพมันเป็นยังไงนะฮะ จะไปต่อ น็อตตรงนี้ก็ไม่มีมานะครับ น็อตตรงนี้ไม่มีมาหนึ่งตัวนะครับ มีตรงนี้ อันนี้ก็ ไม่รู้ว่าร้านหรือเปล่านะครับ สำหรับ ลูกค้าท่านใดนะครับ หรือร้านซ่อมมือถือหรือร้านที่ขายมือถือนะฮะ ที่ขายมือถือลูกค้าไปแล้ว เรามีบริการ บริการหลังการขายให้กับลูกค้านะครับ ถ้าต้องการส่งเครื่องมาซ่อมนะครับ ในราคาส่งนะฮะ ก็สามารถติดต่อที่ Facebook ผมได้นะครับ ศักดาแจ้งแก้วนะครับ ศักดาไม่มีเราเด็กกรันนะครับ ศักนะครับ ศักเฉยๆเลยฮะสอสลาไม่หางกาดกอไก่นะครับ ตัวนี้ เป็นเครื่องที่แกะมาแล้วนะครับ เปิดบอร์ดมาแล้วตัวนี้นะครับ เนี่ยรอยช้ำเลยนะครับ เปิดมาแล้วนะฮะดู ที่ สั่นมันดีๆก่อนนะครับรอยค่อนข้างจะช้ำนิดนึงนะครับก็คือไอ้ทองเหลืองมันเนี่ยเลอะคราบฟักเต็มไปหมดเลยนะครับ เห็นไหมฮะเนี่ยแล้วก็ ในรูตรงเนี้ย นะฮะมีตะกั่วนะฮะเห็นตะกั่วไหมครับ นะเนี่ยตะกั่วยัดตรงนี้เต็มหมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องที่ซ่อมมาแล้วน่าจะเป็นงานแก้นะครับ อันนี้กินก้อนออน นะครับ วางฝาก็ยังไม่สนิทมาเลยนะครับ นี่เป็นเครื่องซ่อมนะครับเครื่องงานแก้อย่างนี้เขาเรียกว่างานแก้นะครับ ก็ อาการเสียก็อย่างที่ว่านะครับก็คือกินก่อนออนนะครับ 0.07 นะครับตัวนี้ 0.06 กินไม่เท่ากันด้วยนี่นะครับดูตามหน้างานเลยนะครับ นะกินก่อนออนนะครับ 0.06 นะครับก็เดี๋ยว ผมจะแจ้งราคาซ่อมไปอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับสำหรับ คุณพี่ที่ส่งมาจาก สมุทรปราการพระประแดงนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะซ่อมนะครับหรือว่าร้านนะครับที่ขายเครื่อง แล้วมีบริการหลังการขายให้กับลูกค้านะครับที่ต้องการจะดูแลลูกค้านะครับซ่อมเองไม่ได้นะครับ นะสามารถส่งมาให้เราทำการซ่อมหรือแก้ไข ได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะซ่อมส่งมาซ่อมนะครับหรือต้องการซ่อมสามารถส่งมาซ่อมได้นะครับติดต่อผมได้เลยที่ Facebook ศักดาแจ้งแก้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ